รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีครับเจาะลึกทั่วไทย Inside Thailand ครับ คุณผู้ฟังคุณผู้ชมคุณอมรรัตน์สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะคุณดนัยคะสวัสดีคุณฟังทาง เอฟ เอ็ม เก้าสิบเจ็ดจุดศูนย์ นะคะคุณผู้ชมทาง Spring News ทุกๆท่านค่ะวันนี้วันพฤหัสบดีนะคะสิบสองกุมภาพันธ์แล้วค่ะ
ตั้งสติดีๆประเทศไทยเช้าวันนี้ข่าวเดียวจริงๆเรื่องของคุณยิ่งลักษณ์เรื่องของสหรัฐเรื่องของญี่ปุ่นเรื่องของประเทศไทยเรื่องของคสช.
เกี่ยวกันหมด
เรื่องการลี้ภัยเรื่องการติดคุกเป็นเรื่องเดียวกันแยกกันไม่ออกละ
ใช่แล้ว
โลกมันไร้พรมแดนหนึ่งเรื่องไม่ว่าจะเป็นประเด็นภายในภายนอกมันถึงกันหมดมันส่งถึงกันหมดเลยนะครับ
มันเชื่อมโยงถึงกันนะคะ
ย้อนกลับไปเมื่อวันที่สิบกุมภาพันธ์
ค่ะ
ย้อนกลับไปเมื่อวันที่สิบกุมภาพันธ์เนี่ยนะครับ
อืม
หนังสือพิมพ์นิเคอิของญี่ปุ่น ตีพิมพ์คำให้สัมภาษณ์ของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีประเทศไทย
ค่ะ
ฉบับวันที่สิบกุมภาพันธ์นะครับ
ใช่แล้ว
ผู้สื่อข่าวของนิเคอิ
อืม
ได้ถามพลเอกประยุทธ์ว่า หลังจากนี้มีความเป็นไปได้หรือไม่ที่จะเกิดการรัฐประหารขึ้นอีกในประเทศไทย
ค่ะ
นี่ตามข่าวของนิเคอินะฮะ
ใช่ค่ะ
พลเอกประยุทธ์ไม่ตอบโดยตรงเพียงแต่กล่าวว่าประเทศไทยไม่เหมือนที่อื่น หากรัฐบาลชุดใหม่ยังไม่สามารถแก้ไข ปัญหาความวุ่นวายขัดแย้งได้ ก็เป็นหน้าที่ของกองทัพที่จะเข้ามาจัดการอีกครั้ง ในบัดดลวันเดียวกันนะครับค่อยหลังเพียงไม่กี่ชั่วโมงนะครับ
อืม ค่ะ
สิบกุมภาพันธ์นะครับ มิส เจนซากิ
โฆษกกระทรวงการต่างประเทศสหรัฐค่ะ
ตั้งโต๊ะแถลงที่วอชิงตันดีซี
ใช่ค่ะที่สหรัฐอเมริกานะคะ
แถลงว่า
แสดงความเป็นห่วงนะคะต่อกรณีคำให้สัมภาษณ์ของผู้นำของประเทศไทยนะคะคือพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานั่นเองที่บอกว่ามีความเป็นไปได้นะคะที่จะมีการก่อการรัฐประหารในอนาคตหากรัฐบาลพลเรือนที่มาจากการเลือกตั้งไม่สามารถแก้ไขปัญหาได้
โอเคถัดมาก็จะเป็นวันที่สิบเอ็ดกุมภาพันธ์
ค่ะ
วันที่สิบเอ็ดกุมภาพันธ์แพทริกเมอร์ฟี่
อืม
เจ้าเก่าขาประจำนะฮะอุปทูตสหรัฐประจำกรุงเทพนะฮะ
อืมวัตถุ ใช่แล้ว
เข้าพบรองนายกประเทศไทย
ค่ะคุณยงยุทธยุทธวงศ์นะคะรองนายกฝ่ายความมั่นคงด้านสังคม
ตั้งข้อสังเกตเข้าพบรองนายกฝ่ายสังคมทำไมไม่เข้าพบรองนายกฝ่ายความมั่นคง
อืม ค่ะ พลเอกประวิตรไปเลย
ผมไม่ทราบ
อืม
หลังจากการหารือหลังจากการพบปะกันนะครับ ก็จะมีภาษาดอกไม้เยอะแยะมากมายแก่กองทีเดียวแต่จะดอกไม้อย่างไร แพทริกเมอร์ฟี่ก็ย้ำอีกครั้งไม่เห็นด้วยกับกฎอัยการศึก เรียกร้องให้มีการคืนอำนาจให้แก่รัฐบาลพลเรือนที่มาที่มาจากการเลือกตั้ง
นี่ถือว่าเป็นจุดยืนของคุณแพทริกเมอร์ฟี่นะคะที่พูดกันหลายครั้งแล้วถ้าติดตามข่าวนะคะ
แต่ว่าแต่ว่าสุดยอดของข่าวสุดยอดของสถานการณ์เช้าวันนี้นะครับ
อืม
สิบมาสิบเอ็ด
วันนี้สิบสอง
แล้วมาสิบสองใช่ไหมครับ
วันนี้วันที่สิบสองธันวาค
ด้วยความเคารพฮะข่าวดังต่อไปนี้จะกลบทุกข่าว
กุมภาพันธ์ อืม
เช้ามืดวันนี้เองมีข่าวลือย้ำว่าลือนะฮะ
ก็คือยังไม่มีการยืนยัน
ย้ำว่าลือนะย้ำว่าลือนะย้ำอีกครั้งว่าลือนะฮะ ยิ่งลักษณ์ชินวัตรเข้าไปอยู่ในสถานสถานกงสุลสหรัฐประจำจังหวัด
เชียงใหม่ค่ะมีข่าวว่าไปขอลี้ภัยอยู่
เข้าไปขอลี้ภัยที่นั่น
นะคะ
เข้าไปขอลี้ภัยที่นั่นนะฮะ
อืม
ประทานโทษฮะเป็นข่าวที่รอสอบทานย้ำอีกครั้งกันนะครับ ย้ำอีกครั้งกันนะครับ บอกแล้วไงประเทศไทยเช้าวันนี้ต้องตั้งสตินะฮะ นะฮะไปกันที่รองนายกยงยุทธฮะ
ค่ะ รองนายกรัฐมนตรีนะคะคุณยงยุทธยุทธวงศ์นะคะ สวัสดีค่ะท่านรองคะ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ครับสองเรื่องเลยครับ คุณยงยุทธฮะเรื่องเรื่องเรื่องแรกก่อนร้อนมาแต่เช้าเลยเอ๊ะได้ยินข่าวคุณยิ่งลักษณ์ไปลี้ภัยอยู่ในศาลกงกงสุลสหรัฐในเชียงใหม่ไหมครับ
คุณได้ยินก่อนผมครับ
อืม
<laughs> ผมไม่ทราบครับ
เอ้ยยัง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 สอบทาน
เล่าเล่าให้ฟังหน่อยสิ
ยังสอบทานไม่ได้ใช่ไหมครับ
ผมไม่ได้สอบทานครับมันไม่ใช่หน้าที่ของผมครับ
อืม โอ้ฮะครับครับถ้าเช่นนั้นก็ตัดกลับไปเมื่อวานนะครับหลายคนก็แปลกใจนะคุณยงยุทธนะฮะท่านที่อุปทูตสหรัฐจะมาพบรองนายกฝ่ายความมั่นคงทำไมเลือกที่จะมาคุยกับรองนายกฝ่ายสังคม เลือกที่จะมาคุยกับคุณยงยุทธไม่เข้าใจฮะ
ค่ะมีการหารืออะไรกันเป็นกรณีพิเศษยังไงคะ
อ๋อ มันมี ภูมิหลังมาครับก็คือว่าผมได้พบกับท่าน เมื่อเดือนที่แล้วนะครับตอนที่มีการพระราชทานรางวัลเจ้าฟ้ามหิดล
ครับ
ซึ่งคนอเมริกันได้รับนะครับคนที่เป็นคนที่ทำให้ฝีดาษโรคฝีดาษหมดไปจากโลกเนี่ยนะครับก็ทาง มูลนิธิรางวัลเจ้าฟ้ามหิดลก็ให้ให้ความยอมรับแล้วก็ได้
ครับ ครับ ครับ
มีการพระราชทานรางวัลให้ผมก็ได้พบท่านที่นั่นนะครับ
ครับ อือฮึครับ
ก็ได้คุยถึงเรื่องต่างๆทางด้านสังคมท่านก็เชิญผมไปคุยกันนะครับ
อือฮึ
แล้วก็ด้านสังคมเนี่ยโดยเฉพาะทางด้าน
อือฮึ
การวิจัยทางด้านสุขภาพ
ครับ
ทางด้านการศึกษาเนี่ยทางสหรัฐเขาก็มีอะไรที่จะร่วมมือกับเราได้เยอะครับผมก็
ครับ อือฮึ
อยากจะคุยในแง่บวกเพราะว่ามันคุยกันเรื่องการเมืองมาเยอะแยะแล้วนะครับ <laughs> อันนี้ก็เป็นเรื่องบวกนะครับก็คุยกันแล้วผมผมบอกว่าเรื่องที่สำคัญก็คือ
เป็นเรื่องบวก ครับ
คนไทยเราเนี่ยได้ร่วมศึกษาวิจัยโรคเอดส์นะครับและและกระทั่งเมื่อห้าปีที่แล้วเนี่ยถือเป็นข่าวสำคัญของโลกเลยครับ
ครับ ครับ
ที่เราได้พบว่าเราสามารถที่จะมีวัคซีนเอดส์ที่ได้ผลพอควรนะครับแต่ยังไม่ดีนักแต่ตอน
ค่ะ อืม
วัคซีนเอดส์
นี้เนี่ย วัคซีนเอดส์ครับแต่ก่อน
ค่ะ
วิจัยโดยคนไทยเองนะฮะ
นี้นึกว่า คนไทยเป็นผู้ทำการวิจัยคลินิกนะฮะแต่ตัวสูตรวัคซีนนี่ก็มาจากมาจากต่างต่างประเทศนะครับทาง
ครับ
อืม
ครับ
สหรัฐก็มีส่วนอยู่เยอะ
อือฮึครับครับอือ
ค่ะ
แล้วก็เลยตอนนี้มีสูตรที่ดีขึ้นแล้วเพราะคราวที่แล้วนี่มัน
อือฮึ ครับ
มันได้แค่ สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับป้องกันน้อยเกินไปแต่เขาคิดว่าสูตรนี้น่าจะดีขึ้นแล้วครับสูตรใหม่เนี่ยแต่ว่ามันต้องมาทดสอบกันอีกทีหนึ่ง
ครับ ครับ อือฮึอือฮึ ครับ
แล้วก็ยังจะต้องสร้างโรงงานผลิตไอ้ตัววัคซีนเนี่ยนะครับ
ครับ
ก็เลยขอความร่วมมืออันนี้เจรจากันมาหลายเดือนแล้วล่ะครับ
คุยกันมาหลายเดือนแล้วนะอืม
ครับครับจากทั้งมูลนิธิ บิลบิลเกตส์นะครับแล้วก็ทางรัฐบาลสหรัฐด้วย
ครับ ครับ
อืม
ก็ยังงอกแงกกันอยู่เพราะว่าบิลเกตส์ที่เขาก็ตอนนี้เขาก็สนใจเอดส์ที่แอฟริกามากกว่าที่ไทย
อ๋อ ครับ
แล้วไทยก็เลยคล้ายๆถ้าเผื่อรัฐบาลสหรัฐก็ไม่สนใจด้วยเนี่ยเราก็มันแรงคนเดียวมันไปไม่ไหวแล้วครับ
อืม
อ๋อครับ
ก็เลยคุยกันว่าทำยังไงถึงจะร่วมมือกันได้ครับตอนนี้ก็ยังอยู่ระหว่างเจรจา
อือฮึ เป็นที่มาของการเป็นที่มาของการที่ได้คุยกันเมื่อวานนะครับ
ครับครับ
เอ๊ะ แต่ก่อนหน้าเมื่อวาน เอ่อ ย้อนกลับไปนิดนึงนะครับ อืม ทาง แพทริก เมอร์ฟี่ก็ได้ เอ่อ เรียนเชิญท่านรองนายกไปคุยที่สถานทูตครั้งหนึ่งใช่ไหมฮะ
ที่สถานทูตครับก็ไปนี่ไงครับเรื่องมูลนิธิเจ้าฟ้ามหิดลนี่ครับก็ไป
ครับครับและ
อืม
ฉลองคนที่ได้รับรางวัลครับ
และถัดมาได้คุยกันอีกครั้งก็คือเมื่อวานนะครับ
เมื่อวานครับ
นะฮะ เอ่อ มี มีข้อสรุปเรื่องความร่วมมือทางการศึกษาทางการสาธารณสุขที่เป็นรูปธรรมที่พอจะบอกกล่าวเป็นสัญญาณบวกสำหรับความสัมพันธ์ไทยสหรัฐหลังจากที่มีข่าวลบๆกันมาทุกวันเนี่ยนะฮะ อะไรบ้างที่บอกพอพอบอกกล่าวกันเป็นรูปธรรมที่สรุปกันได้แล้วครับ
ค่ะ
อันนี้แหละครับความความร่วมมือด้านการวิจัยเพราะว่าทางสหรัฐเองเขาก็สนใจเพราะเรื่องเอดส์นี่ก็เขาก็มีปัญหาอยู่เหมือนกัน
ครับ อ๋อการวิจัยวัคซีนเอดส์เนี่ยนะฮะอืม
นะครับ ครับอันนี้เป็นเรื่องใหญ่แต่ว่าเมื่อวานนี้ผมก็เลยเพิ่มเรื่องเข้าไปเพราะว่าเห็นว่าสภาปฏิรูปแห่งชาตินะครับ
อืม อืม
แล้วก็ทางสสสเองเนี่ย
ครับ
ก็สนใจมากครับในเรื่องการจะทำ
กองทุนสสสอืม
กิจการเพื่อสังคมครับไม่ใช่ส
อืม
อืม
สสแต่อย่างเดียว
ครับ
ค่ะ
อันนี้พูดถึงเรื่องสังคมทั่วไปเลยครับคนพิการคนด้อยโอกาสทั้งหลายเนี่ย
อืม ครับ
น่าจะมีทางที่จะทำวิสาหกิจนะครับก็คือเป็นกิจการที่ไม่ใช่ไป
ครับ
ขอเงินจากรัฐบาลหรือจาก ผู้บริจาคแต่อย่างเดียวแต่ว่า
ครับ
เอาเงินนั้นเนี่ยมาทำกิจการเช่นยกตัวอย่างเช่นคนพิการก็อาจจะรับโทรศัพท์ได้
ครับ ครับ
นะครับแล้วก็สามารถที่จะมีรายได้เข้ามาจัดตั้งเป็นกับเป็นบริษัทสำหรับสังคมเนี่ยนะครับ
ครับ อือฮึ
ซึ่งตรงนี้เนี่ยกำลังมีร่างพรบอยู่นะครับทางสภาปฏิรูปแห่งชาติก็
ครับ
ทางดอกเตอร์บวรศักดิ์อุวรรณโณนี่ก็ให้ความสนใจมากเลยครับ
ครับ
อืม
ก็เราเราก็อยากจะร่วมมือด้วยเพราะว่าอันนี้เป็นอะไรที่สำคัญในอนาคตนะครับที่เราจะช่วยกันนะครับช่วยสังคมแล้วก็ทำได้อย่างยั่งยืนด้วยครับก็เลยถามเขาเพราะว่า
ครับ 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 อือฮึ
คือตอนนี้เราก็กำลังสนใจถามจากทั่วโลกครับทางอังกฤษด้วยแล้วทางสหรัฐด้วยว่าเขามีกิจการเช่นนี้เยอะแยะเนี่ยมีอะไรที่ได้รับความสำเร็จที่เราจะเรียนรู้จากเขาได้
อืม
ค่ะ
นี่ก็เป็นความสัมพันธ์อีกมิติที่คนไทยควรจะได้รับรู้นะครับเพื่อจะได้ตระหนักอะไรบางประการจะได้ไม่จะได้ไม่ overreact เรื่องเรื่องของสหรัฐนะฮะ
ครับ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 เรื่องการเมืองนี่มันก็เป็นเรื่องเรื่องเดิมครับเขาก็ต้องพูดถึงนะครับในแง่ที่ว่าท่าทีของรัฐบาลสหรัฐเขาเป็นอย่างไรเราก็รู้อยู่แล้วเราก็รับฟังครับบอกในฐานะเพื่อนเราก็รับฟังแต่ยูก็ต้องรับฟังเรานะ
<laughs> ทีนี้ทีนี้ อืม อืม ครับ
อืม
เรามีโรดแมพอย่างไรเนี่ย เราเราเราจะต้องทำตามนั้นครับก็เขาก็เข้าใจครับ
อืม อืม เมื่อวานก็ได้บอกกับแพทริกเข้าไปตรงๆว่า I เข้าใจ you แต่ you ก็ต้องเข้าใจ I บ้างเหมือนกันนะครับ
ใช่ครับ
เอ่อในเรื่อง
ครับครับเราก็พูดถึงเรื่องความเข้าใจเขาก็พูดถึงเรื่องมิตรภาพครับคือเขาเขาจะไปเน้นเรื่องมิตรภาพแต่เราเน้นเรื่องบอกว่าถ้าเป็นเพื่อนกันก็ต้องเข้าใจกันด้วยนะ
อืม อืมถ้าเป็น
อืม
ครับ
เพื่อนกันต้องเข้าใจกันด้วยนะเอ่อเขารับปากไปครับเขาจะลดระดับอ่าอืมวาทกรรมที่ทำให้คนไทยมีมีอารมณ์ประมาณนั้นนะฮะ
อันนั้นไม่ไม่ได้คุยกันขนาดนั้นครับ
อืม
มีไหมฮะมีไหมฮะรับปากไหมฮะ
ครับครับ ไม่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 ได้คุยกันอย่างนั้นครับเพราะว่ามันเป็นมารยาทของการสนทนานะครับคง
อ๋อฮะฮะ
อืม
คงไม่ถึงถึงขนาดคาดคั้นกันขนาดนั้น
ฮะฮะ อืมอ๋อฮะ
อืม
ก็พูดกันกลมๆว่าเพื่อนกันก็ต้องเข้าใจกันบ้างอืม
ครับ
อืมขอให้เขาเข้าใจเรา
ขณะเดียวกันแพทริกเขาก็ไม่พูดตรงๆไม่ตอบตรงๆแต่เขาก็เลี่ยงไปย้ำว่าเรามีความสัมพันธ์อันดี
อืม
อ่าเราเป็นเพื่อนกันมานานอ่า
ยาวนาน เรายังจะต้องเป็นเพื่อนกันต่อไป
ใช่ทำนองนั้นนะครับ
แต่ไม่ตอบตรงๆว่าจะลดจะลดระดับวาทกรรมหรือไม่อะไรประมาณนั้น
ครับครับ
<laughs> นั่นแหละแต่ว่าแต่ว่าเอิ่มก็ในในในมิติทางการเมืองในมิติที่กำลังเป็นประเด็นร้อนในสังคมไทยพูดกันแค่นั้นเองส่งสัญญาณกันแค่นั้นเองใช่ไหมครับไม่มีอะไรที่มากกว่านั้นใช่ไหมฮะ
มีเรื่องอื่นอีกเหมือนกันนะครับเช่นเรื่องการค้ามนุษย์นะครับซึ่ง
ค้ามนุษย์อืม
เราก็พยายามผมก็ได้เรียนกับเขาว่าเราได้พยายามทำให้ดีขึ้นนะครับเพราะว่าเขาจัดเราอยู่ในระดับต่ำสุดนะครับของประเทศที่ค้ามนุษย์เนี่ยนะครับ
อืม ครับ
ซึ่งเราก็ได้พยายามเพราะว่าเราต้องการที่จะมีศักดิ์ศรีนะครับในในสายตาของชาวโลกนะครับแล้วแล้วก็เรื่องของการค้าเรื่องอะไรต่างๆมันมาเกี่ยวข้องกันมาก
อือหือ อือหือ อือหืออือหือ อ๋อครับ
เราก็ได้ทำรายงานนะครับเพื่อจะได้ชี้แจงต่อต่อทางชาวโลกนะครับแล้วก็สหรัฐด้วยเขาก็บอกเขาได้รับรายงานนะแล้วกำลังศึกษาอยู่ครับ
ครับ อือหือ กำลังศึกษาอยู่นะความหวังสูงสุดเราอยากให้เขาถอนชื่อเราออกจากแบ็คลิสต์ค้ามนุษย์
อืม
อยากให้เขาถอนผมเลยถามเขาด้วยนะครับว่าเออถามจริงๆเหอะ
อืม อืม
สหรัฐเนี่ยอยู่ระดับเท่าไหร่เคยเคยพิจารณาตัวเองบ้างไหมเพราะว่า
อ๋อนะ
โอ้ถามตรงๆนี้เลยเหรอคะ
เราก็รู้ เราก็รู้ว่าเขาก็มีปัญหาเหมือนกันนะครับ
อืม
เรื่องผู้ลี้ภัยเรื่องอะไรต่างๆเขาก็มีปัญหาอยู่
เขาก็มี
อืม
เขาก็บอก
ขบวนการค้าแรงงานเหมือนกัน
เอ่อก็คือผมไม่ได้ไปถามอย่างนั้นนะครับ
อืมอืม
อืม
แต่ว่าเขาเขาก็เขาก็บอกว่าเขาพยายามเต็มที่อยู่เหมือนกันครับ
อืมอืมอืม
ก็ก็ ก็เป็นการคุยหยอกล้อกันเล่นๆนะครับ
โอเค แต่ว่าการที่เขาคาชื่อเราในบัญชีดำเอ่อประเทศค้ามนุษย์เนี่ยมันอาจจะเป็นเอ่อเหตุปัจจัยที่นำไปสู่การเอ่อกีดกันสินค้าไทยได้เหมือนกัน
อืม
มันเป็นอันอันนั้นที่เราที่เราเป็นห่วงไง
จึงต้องระวัง จึงต้องระวัง อื
อืม
ครับครับ ครับ
มประมาณนั้นในทางการเมืองมันมีแค่นั้นนะนะฮะส่งสัญญาณกันไปมาภาษาทูตแค่นั้นแล้วก็ไม่มีอะไรที่มากไปกว่านั้นนะนะฮะ
ครับครับ
อืมอืมอืมแต่ว่าพอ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 หลังการหารือเอ่อทั้งคุณยงยุทธทั้งแพทริกเมอร์ฟี่ออกนอกห้องหารือ
ครับ
นักข่าวเอาไมค์จ่อปากถามเอ่อกลิ่นอายการเมืองนี่มันโชยชัดเลย <laughs> ทำไมมันเป็นอย่างนั้นทำไมเป็น
อืม
ครับคือผมต้องการที่จะให้พวกเราเนี่ยนะครับ
อย่างนั้น
คือไม่หมกมุ่นมากนักกับเรื่องบางเรื่อง
อืม
อืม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 
นะครับที่เป็นเรื่องระหองระแหงกัน
อืมอืม
อืม
นะครับมันก็ทำอะไรไม่ได้ไปกว่านี้แล้วต่างฝ่ายต่างก็รู้แล้วว่าท่าทีเป็นอย่างไร
อืมอืม ครับ ครับ
อืม
แต่ว่าเรามาหาเรื่องที่สร้างสรรค์
ครับ
มากขึ้นด้วยครับ
อืม
อืม
นะประมาณนั้นนะฮะ
ครับ
ขอบพระคุณมากครับแต่ว่าแต่ว่าแต่ว่าคุณยงยุทธนี่เอ่อไม่ได้ข่าวเรื่องคุณยิ่งลักษณ์ไปอยู่ในศาลกงสุลสหรัฐเลยนะฮะ
ไม่ทราบครับมีมีมีอะไรรู้เพิ่มเติมช่วยบอกผมด้วย
อืม
ครับ
สุดยอดเลยครับท่าน
ครับ
ค่ะขอบ
รองครับขอบพระคุณมากครับขอบพระคุณ
คุณนะคะ
ขอบคุณครับครับสวัสดีครับ
ครับ
คุณยงยุทธยุทธวงศ์นะคะ รองนายกรัฐมนตรีค่ะ
ผมว่าเรื่องนี้ไม่เบรกเบรกไม่ได้ต่อเลยดีกว่าไปกันที่ที่ปรึกษารองนายกฝ่ายความมั่นคงเลยดีกว่าเอาเลยนะ
อืม ดรปณิธานวัฒนายากรนะคะ ไปตรวจเช็คข่าวนี้นะคะ ว่าล่าสุดมีการอัปเดตสถานการณ์หรือตรวจเช็คความคืบหน้าไปถึงไหนอย่างไรนะคะ กรณีที่มีข่าวลือนะคะ ว่าคุณยิ่งลักษณ์ชินวัตรลี้ภัยอยู่ในสถานทูตกงสุลสหรัฐ
โอ้โห ข่าวแรงมากเลยตั้งแต่เช้ามืดวันนี้นะฮะ
ใช่ค่ะ
เขาบอกว่าเข้าไปอยู่ในสถานกงสุลสหรัฐประจำจังหวัดเชียงใหม่
ใช่อยู่เชียงใหม่ ซึ่งก็ตรงกับช่วงนี้นะคะ คุณยิ่งลักษณ์ก็พักผ่อนอยู่ที่จังหวัดเชียงใหม่ด้วย นะคะ
แล้วก็น่าตั้งข้อสังเกตนะฮะย้อนกลับไปนะฮะใน สามสี่ วันที่ผ่านมาดูเหมือน ทหารจะประกบ
จับตาดูเป็นพิเศษ
จะประกบไม่ใช่จับตาประกบเลยฮะประกบขบวนของคุณยิ่งลักษณ์นะฮะไปไหนไปด้วยไปไหนไปกันเนี่ยนะฮะ ตลอดมันผิดสังเกตมันก็แปลกๆดีเหมือนกัน
อืม ก็บางคนก็มีการตั้งข้อสังเกตกันด้วยนะคะ
เอาละครับ